สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว
สวัสดีครับ เสื้อ Runderful One Piece Bangkok สองพันยี่สิ
Wonderful One Piece Bangkok สองพันยี่สิบเย
เย้
บ
้
นะครับวันนี้ไม่ได้มีแค่เสื้อด้วยนี่เหรียญเหรียญก็มี
นี่มีเหรียญ
เหรียญน่ะ
อ่าเรียกได้ว่าเป็น
สองเหรียญเลย
prop เป็นอุปกรณ์ที่เวลาเราเราสมัครแข่งวิ่งเนี่ยเราจะได้
ใช่
อ่า
เสื้อแบบไหนได้เหรียญแบบไหน วันนี้เรามารีวิวให้ทุกท่านได้ชม ซึ่งแบบเนี่ยเป็นงานเยอะมากจึงจ้องจำจีเจ้าโอเจ็ดเป็ดเจ้าจิบหยงเนี่ยฮะ
อืม
โอ้เยอะมาก
นะฮะอ่ะเรามาดูกันทีละลายกันดีกว่า เอาเรียงมาลูฟี่เลยไหม
อ่าลูฟี่
อ่าลู
อ่าอ่า
อันนี้คือเป็น
ฟี่
อันนี้เป็นคือมันเป็นลายของสัญลักษณ์กลุ่มนี่
อ่าหยิบออกมาเลยสิ
อันนี้คือเป็น เนี่ยตรงตรงมุมตรงนี้จะมีลายเป็นจอลลี่โรเจอร์ของ
เฮ้ยอร่อยอร่อยชอบกิน
ไม่ไม่น่าจอลลี่แบร์
อ๋ออ๋อ
อันนี้จอลลี่โรเจอร์ของอ่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางหรือเป็นตัวของกัปตันลูฟี่
อ่า
แล้วข้างหลังก็มีลายนี่ลายเป็นหมวกฟางของลูฟี่นั่นเอง
อืม อ่า
อ่
โอ
หมด
า
เค
ไหมหมดไหมไม่หมดนะนี่นี่คุณคุณพลาดคุณดูด้านข้างมีชื่อ
นี่ไหนไหนไหน โอ้
โอ
เขา
้
นี่เห็นป่ะ
ลูฟี่
ลูฟี่
ลูฟี่นะครับอ่าน่าน่าจะครบแล้ว
ลูฟี่หมวกฟาง อ่า
อ่าเดี๋ยวนิดนึงอันนี้ มีมีหมายเลขด้วยผมไม่มั่นใจว่า
มีเบอร์เลยเนี่ย
number แต่ละตัวต่างกันไหมเดี๋ยวเราเราค่อยมาดูแล้วกันว่าตัวอื่นต่างกันไหมนะครับผมชอบกิมมิกอย่างหนึ่งที่เนี่ยที่คุณโจบอกว่าข้างหลังเขาเป็นหมวกฟางแล้วข้างหน้าเขาเป็นเชือกร้อยอย่างนี้ไงเห็นไหม
อ่า อ่า
เหมือนเราเป็นแบบลูฟี่สวมบทเป็นลูฟี่จริง
อ่า อ่าใช่เรากำลังห้อยหมวกฟางไว้ด้านหลังนั่นเองอ่ะครับคุณโจ
ๆใช่ ครับ
มาต่อมาเลยเรามาเรียงลำดับเขาเรียกว่าอะไรตามที่เข้าแก๊ง
อ่า อ่
เนาะ
อ่า
าใช่
อ่าคุณลูฟี่ก็ไปช่วยอ่ากุญแจล็อกบ้าน
โซโล
เฮ้ย ไม่ใช่ที่เขาร้องเพลง
อันนั้นโลโซเกิดมาไม่เคยเจอใคร
โอ้โห อืม
เหมือนเธออ่ะ
คนแต่ว่าคนนี้ผมชอบมากเลยโซโลอ่
นี่อุ้ย
โซโล
า
เหมือนเสื้อเตะบอลเลย สีสีแบบอุ้ย
<laughs>
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฟี้ยวมากนี่ดูข้างล่างดูข้างล่าง
อ่า โอ้
นี่มี
ว้
มีดาบ
ดาบ
าว
สามดาบของเขาอ่
ว้าว
อืม
า
ยังเท่นะแล้วเมื่อ่กี้เมื่อกี้น้องโจพูดถึงสัญลักษณ์แล้วใช่ไหมจอล
ใช
ใช่
ลี่แบร์อะไรนั่นใช่ไหม
จอลลี่โรเจอร์
อ๋อนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของคุณโซโล
โซโล
โซโล
นะซึ่งจริงๆสัญลักษณ์พวกนี้ในการ์ตูนมันมีไหม
ในการ์ตูนไม่มีแต่ว่าอาจารย์โอดะออกแบบให้แต่ละคนเลย
ออกแบบไว้โอ้ใช่นะฮะแต่ว่าด้านหลังของไม่ค่อยมีอะไรเนาะเ
ใช่
ใช่ใช่เพราะว่าโซโลพวกเขาจะแขวนอะไรไว้ด้านหน้าเสมอ
ป็นเป็นเขียว อ่า ใช่เขาจะเหน็บดาบไว้ไว้ตรงนี้
ใช่
ใช่
คือเขาล้อกับการ์ตูนตลอดว่าเขาเหน็บดาบไว้อย่าง
ใช่
ใช่ใช่
นี้เออคือผมชอบอะไรอย่างนี้มากแล้วก็นี่ชื่อเหมือนกันตำแหน่งชื่อก็จะอยู่ตรงนี้
ใช่
อ่าอยู่ตรง
อ่าโซ
นะครับอ่า
แขน
โล
แล้วมันไม่ใช่การเขียนชื่อธรรมดามันมีการออกแบบเห็นไหมกราฟิก
ใช่เป็นดาบเป็นตัวแซดเป็นออกแบบ
อ่าเพราะว่าลูฟี่เมื่อกี้ก็มีหมวกใช่ไหมคุณโจ
ใช่ใช่ใช่
อ่าไหนไหนไหนดูซิ
ไหนดูซิไหนอยู่ทางด้านขวาใช่ไหมขวาปะ
จะหาเจอไหม
โอ้ย
ขวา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 
อยู่นี่
โอ้ย
นั่นนั่นน่ะ
อ่านี่ไงเป็นอ่าสีแดงเขียนว่าลูฟี่แล้ว
อ่าแล้วก็มี
มีหมวก
มีหมวกแขวนอยู่
หมวก
ฟาง
ตรงคำว่า F
นี่นี่นี่อ่ามีหมวกด้วย
ตัว F
นะครับโอเคสวยสวยแหมน่าใส่ไปเตะบอลมากเลยนี่
ไหนดูเบอร์เลยครับ
นะครับ
เหมือนกันไหมอ่ะ
เบอร์อ่าไหนดูเบอร์
อ่าเบอร์
อันนี้
อ่า
ตรงนี้คือเบอร์ห้าสิบห้า
สิบเอ็ด
อ่า
อ่าเอ๊ะเบอร์นี่มีนัยยะอะไรไหมนะเดี๋ยวต้องลองไปศึกษานะครับเพราะว่าปกติพวกนี้เขาชอบทำแล้วเขาจะมีนัยยะอะไรพวกนี้มันจะเป็นคำในภาษาญี่ปุ่นอะไรหรือเปล่า
นั่นสิ อืม อ่านี่ผมถือมา มามาอ่า
อ่าขอบคุณครับ มาต่อมา
อ่า
อันนี้ฮะกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางคนที่สามเราเรียงลำดับถูกใช่ไหมฮะ
เราเรียงลำตามการเข้าแบบ Official
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่แค่แบบมาเจอลูฟี่ ถ้าเรียงตามไทม์ไลน์การ์ตูนคือบางคนมาก่อนแต่อาจจะแค่เจอยังไม่ได้ถือว่าผ่านประสบการณ์อะไรเพื่อรับเป็นเข้ากลุ่มอย่างแท้จริงอะไรอย่างนี้ทุกคนจะต้องผ่านเหมือนกับว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญในชีวิต
ใช่ อืม ใช่
เพื่อแบบสื่อใจถึงลูฟี่แล้วก็
ผ่านจุดดราม่าก่อน
ใช่เป็นดราม่าของแต่ละคน
อ่า
มา
อ่า
ภูมิ
ดู
ตัวต่อไปอุ
หลัง
นี
ซบ่เป็นพลแม่นปืน
อ่า
อะไรซบๆนะฮะ
อ่า อุซบอุซบ
หมายเลข
อ๋อ
สี่สิบเอ็ดนะฮะลวดลายแบบยังไงอะพรางตัวเหรอเหมือนแบบคนซุ่มยิงก็ต้องพรางตัวป่ะอย่าง
ดูมันฉูดฉาด
อ่าน่าจะ
นี้ป่ะ
อืมแต่สีส้ม
ใช่
อ่า
มากเลย
เอ
<laughs> แต่ว่า
อ
อ่า
อาจจะเป็นเพราะว่าสัญลักษณ์เขาเป็นสีสีเขาเป็นสีส้มหรือเปล่า
อ่าแต่
อืม
ไม่รู้นะฮะอันนี้ไม่รู้
เขาก็มีเขามีห้อยๆตรงนี้เหมือนกันนะมีห้อยๆตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมห้อยๆตรงนี้คืออะไรอ่ะผมไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ อันนี้ไอเป็นน่าจะเป็นชุดเขาป่ะ
หมวกเขาว่าหมวกเขาจะมีห้อยอย่างนี้ป่ะ
อืมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
อืมแต่ว่านี่ข้างหลัง
อ่
พามม
อ่าเป็น
า
า
เขาเรียกอะไรนะ
เป็นหนังกระติกหนังกระติกอ่า
หนังเออหนังสติ๊กที่พัฒนาแล้วหลังสองปี
อ่า อาวุธของเขา
อ่
ใช่
หลังจากมาเป็นทรงไงคิงแล้ว
า
ใช่
อ่า
ทรงไงคิงนี่เขาแปลไทยว่าอะไรเจ้าแห่งการซุ่มยิง
อ่า
ใช่เจ้ากับตัวยิง
อ่าแต่ตอนนั้นผมอ่านหนังสือการ์ตูนเขาไม่ได้แปลเขาทับศัพท์ถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาเรียกทรงไงคิงเออผมก็ติดทรงไงคิงมาเลย
อ๋อเหรอ เอ้ยจริงๆจริงๆในอนิเมะก็ทรงเงคิงนะ
ใช่ใช่
อ้าวเหรอ
แต่แต่ว่าคือเขาจะเน้นไว้ว่าเขาคือเจ้าแห่งการซุ่มยิงชื่อทรงเงคิง
เป็นเหมือนฉายาป่ะ
อ๋อ
ใช่เป็นฉายา
อ่า
อ่านี่นี่ชื่อเขานะครับแล้วก็มีกิมมิค
อ่าแล้วแบบ <laughs> ที่ฮาคือชื่ออุซบแต่มันมีตรงนี้ลงมาจนอ่านกลายเป็นแบบยูซบ
อ๋อ
เป็นเออ
อะไรเงี้ย
เออเนาะพอมีห้อยไปนึกว่าตัววายอ่ามาดูกันต่อครับ
อืม
กับ
เฮ้ย
อันนี้คือ
นี่มันขาดำซันจิ
คุณ ซันเจียอ่านี่นี่เขาเป็นกุ๊กประจำเรือ
อ่ากูประจำเรือ
เขาก็เลยต้องมีอาหารนี่ไงอ๋อน่ากินมากนะครับแล้ว
ใช่
อืม
ก็สัญลักษณ์เขาก็เป็นนี่มีหมวกมีเชฟอะไรนี้
อืมใช
ใช
นะ
่
่
คือทุกคนปกติทุกคนจะหันหน้าตรงแต่เมื่อกี้อุซบหันข้างใช่ไหม
ใช่
ใช่
เออเนี่ยต่างจากคนอื่นนะครับหมายเลข
คือเพราะว่าเขาจะให้ดูว่าจมูกอุซบอะยาว
อ๋อ
อ้าวอ๋ออ่ะหมายเลขสามสิบสองครับ
อืม
ด้านหลังมีอะไรไหมไม่มีอะไร
ไม่มี
ไม่มีอะไร
เท่าไหร่
เลย
ครับ
อ๋ออันนี้ก็คนชอบซันจิชอบอาหารนี่ก็
อ๋อเพราะว่า ใช่ซันจิไม่มีพกอาวุธหรืออะไร
ใช่
อ่า ซันจิเขาใช้ร่างกายเป็นอาวุธ
อ่าดูดูชื่อเขา
ใช่ อ่าซันจิมีกิมมิคเป็นอาหาร
นี
ช้อน
เป็
่
ส้อมไอ้ช้อนมีดเออ
นช้อน เป็นมีดมีดซ่อม
อ่า
มีดส้อมอ่ามาต่อมานะครับคนนี้อ่ะพูดถึงสาวๆบ้างอันนี้นะครับ
ครับ ครับ
ต้นหนเรือของเรา
อ่านามิครับแหม
อ่า
เสื้อนะครับก็จะมี
อืมอ่ะซูมอีกหน่อยซูมอีกหน่อยเดี๋ยวมองไม่เห็นอ่า
อ่านี่ มีล็อกโพสนะครับล็อกโพสคืออะไรล็อกโพสมันเหมือนเข็มทิศของ
อ่า
แกนไลน์อ่าประมาณ
อ่า
แล้วนิดนึงผมสงสัยคือไออันเนี้ยเป็นลายแบบในการ์ตูนเลยป่ะสามอัน
นี้
ลายลายอันอันนี้คือลายหลังจากที่นามิผ่านสองปีมาแล้วแล้วเขาได้ล็อกโพสอันใหม่ที่ใช้ใน
อย่างนี้เลยป่ะ อืม
New World
ใช่
อ๋อแต่เสื้อเขาเนี่ยผมนึกถึงพวกอเมริกันฟุตบอลหรือบาสเกตบอล
อืม
<laughs> สีแบบอันนี้มากเลยนะสวยสวยแสบสันมากเลยแต่ว่าอันเนี้ยทีแรกผมดูผมไม่รู้ว่าเป็นนามิ
ใช่
อ่า
มีคาดหัวปกติ
อ่า
ใช่ใช่แต่แต่ว่าสังเกตนะว่าที่นามิมีม่วงๆข้างหลังมันเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนกับเป็นอ่า
นามิเขาไม่คาดหัวไง ตรงแขน
รอยสัก
รอยสักของเขาที่
เขาอ่
อ่า
เขาแก้มา
า ผมจำได้ตอนอาลองตอน
ใช่
ใช่ใช่
ตอนที่เขาเข้าเข้าเข้ากลุ่มเลยอ่ะ
ใช่
แล้วก็ ข้างหลัง
อ่า
ข้างหลังก็
ข้างหลังไม่มีอะไรใช่ไหมมีลายเหมือนข้างหน้า
ก็เป็นลายชื่อลายเหมือนเดิม แต่ที่พิเศษนี่นามิแขนตรงนี้เขามีรอยสักเหมือน
ใช่
มีรอยสักให้ด้วย
เหมือนในเหมือนเหมือนตัวเขาไงที่
เออ
อ่า
ตัวเขามีรอยสักอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่
อ่า อ่าเรามาดูชื่อเขา
ตัวอื่นไม่มีนะชื่อนะครับอ่าเดี๋ยวนึงนะ
ชื่อของเขานามิ
ชัดๆหน่อย
อ่า
แล้วก็จะมีรอยสัก
อ่านามิ ใช่เหมือนกัน
อืม
อยู่ตรงบนตัวไอนะครับ
อืม
นะครับ
อ่า นามิ
โอเค
ตรงตัว
โอเค
อ่าครับมา
ลงที่ผมนี่แหละ
โอเค
อ่าอันผมลงหมดลงมาที่โจอ่ะต่อเลยครับ
อ่ะต้องฝากลงไปเลย อ่าต่อมา
คุณเดีย
สีชมพูหวานแหววเลย
คือ นี่ครับช้อปปี้ครับไม่ใช่
ชอปเปอร์
โอเคชอปเปอร์ นี่นะครับชอปเปอร์นะครับเขาจะตัวเล็กนะเขาเป็นคุณหมอประจำของเรื่องเลยนะฮะ
ถึงเขาจะตัวเล็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่
ชื่อเขาคือชอปเปอร์ <laughs> โอเคสัญลักษณ์เขาใช่ไหมอ่า
เป็นจอร์ลี่โรเจอร์เป็นหมวกเขา
จะเป็นอ่าเป็นหมวกเขาแล้วก็มีซากุระนะครับ
อืม
อืมอ่าอ่ะดูข้างหลังก่อน
ข้างหลังมีอะไรไหมฮะ
อ่าเป็นหมวกเขาหมวกเขาอ่
อ่
อ่าน่า
า
า
รักน่ารักน่ารัก
หมวกใหญ่มาก
ตัวเนี้ย feeling คล้ายๆกับลูฟี่เลย
ใช่
มีหมวกอยู่ข้างหลัง
ใช่
แต่ว่าลายก็จะเป็นชมพูคือใครชอบชมพูก็
อืม
อ่า
จัดเลยอันนี้จริงๆ
ใช่
ชมพูฟ้าด้วยนะฮะ เหมือนสีโรงเรียน <laughs> อะไรสักอย่าง
<laughs>
อ่ะอันนี้ชื่อ
อ่าชอปเปอร์ มีตรงตรงตัว
นี่นะครับ
โอ จะเป็นเหมือนเป็นเป็นหมวกเขา
อ่
อ่า
แล้วก็
า
ใช่
ตัว พี ตรงกระตรงที่มีรูเขาจะยัดเป็นซากุระ
อ่าครับผม
อ่า
โอเค อ่ะคุณโจบ้างฝั่งนู้น
อ่าต่อมาคือเป็นนักโบราณคดีเป็นเหมือนกับเป็นหลักความรู้ให้กับกลุ่มหมวกฟาง
อื
อ่า
อ่า
ม
เป็นตัวละครสำคัญมากเลย
เป็นตัวละครสำคัญที่มีความรู้ของหลาย ๆ อย่างในโลกวันพีซ
เอาแล้วคนอื่นไม่มีความรู้มาก่อน
คือมีคือถ้าเกิดเทียบแล้วคนนี้มีเยอะมากเพราะเขาอ่านหนังสือ
อ่า
อ๋อ
เยอะ
โอเค
อ่า
โอเคคนนี้คือนิโคโรบินอ่าอ่าอันนี้จอห์นนี่โรเจอร์เขาจะมีเป็นมือเพราะว่าผลปีศาจของเขาก็คือเขาเรียกนะเป็นกิ่งไม้ออกมาเป็นมือ
ความสามารถอ่า
อ่ามืองอกมาได้
ของเขา
อ่า
เยอะแยะมากมาย
อ่า โอเคต่อมาคือ
ครับ อ่ะดูดูข้างล่างก่อน
นี่นี่นี่ข้างหน้า
อ่า
คุณดูข้างล่าง
ข้างล่างดูข้างล่าง
ข้างล่างมีข้างล่างเป็นหนังสือเพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมาก
คุณดูข้างล่างอ่า อื
อ่า
อ่าแล้วเขาก็อยู่ในแต่ก่อนเขาอยู่ในหมู่บ้านที่เป็นการค้นคว้าวิจัยเขาก็เลยอ่าชอบอ่านหนังสือหนังสือเป็นแบบเกาะห้องสมุดเลยอะไรอย่างนี้
ม อ๋ออ่ะแล้วนี่ผมสงสัยชื่อเรื่องในหนังสือเขาอะ The Rainbow Mist ใช่ไหมผมมองไม่ถนัดอ่า มันคืออะไร
อืม
มันมีในเรื่องไหมหรือไม่ไม่เกี่ยวเป็นกิมมิคนี่เฉย
อันนี้
อันนี้จำจำจำไม่ได้อันนี้
จำไม่ได้อ่ะเออ
ๆมาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จำไม่ได้
อ่า
อ่าครับในข้างหลังมีอะไรไหมอ่าคุณโจ
ครับ
ว่างๆเลยอ่ะ
ไหมมีครับโล่งๆเป็นลายที่ต่อมาจากข้างหน้าเฉย
อ่า อ่า
แล้วแขนนู้นมีไหมมีอะไรไหมไม่ไม่มีนะ
ๆแขนนู้นไม่มีนะมีแขนนี้แขนนี้มีเป็นชื่อชื่อของเขาโรบินซึ่งก็จะมีเป็นมือออกมาจากตรงตัว
มีแขนปกติอ่าให้ดูซิ
อ๋อ
โอ นั่นเองนะฮะตัวต่อมา
อืมอ่า
ตัวนี้ผมก็ชอบนะ
ตัวนี้ผมก็ชอบผมก็ชอบตัวนี้เท่ออกมาออกมาหลายรอบนะฮะออกมาดีก็คือเอ่อเป็นเหมือนกับช่างต่อเรือ
ชอบกินเหมือนกันเลย อ่าเขา อ่า อ่
อืม
เป็นคนซ่อมเรือให้กับกลุ่มหมวกฟาง
า
อืม
จากที่อุซปเคยซ่อมมานั่นก็คือแฟรงกี้
อืม เขาเป็นกึ่งไซบอร์กด้วยใช่
อ่า
ใช่เขาเขาดัดแปลงตัวเองเป็นไซบอร์ก
ไหมอ่า ใช่
อ่า
สำคัญมากนะตัวเนี้ยแต่ที่เรือแรกอ่ะเขาแตกใช่ไหม
อืม
เขาได้สร้างเรือใหม่ขึ้นมาอ่า
ใช่
อืม
ชื่อเทาซันซันนี่
โอเคมาดูจอร์ดี้โรเจอร์จอร์ดี้โรเจอร์เขาจะมีเป็นหน้าของเขาเองแล้วก็แบบเป็นทรงผมเขาแล้วก็จะ
เดี๋ยว
อืม
มีเป็นเลื่อยใช่ไหมเลื่อยกับค้อนเปรียบเสมือนถึงเขาเป็นช่างต่อเรือแล้วก็มีคำ
อ่า
อืม
สลักไว้เขียนว่าอะไรอ่ะเอ่อ บี เอฟ สามสิบเจ็ด
อืม
อ่ามันน่าจะเป็นในนี่ป่ะอู่ต่อเรือของเขา
อืม
อืม
ที่วอเตอร์เซเว่นอ่า
วอเตอร์เซเว่นอืม
อะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ที่แขนเสื้อ
ครับ อ่ะข้างล่างคุณดูข้างล่างก่อนดิ
อ่ะข้างล่างก่อนนี่
ข้างล่างอ๋อข้างล่างมี
อ่า
ผมชอบมากตัวนี้เพราะเขาชอบกินเหมือนกันคือโคล่าอ่
อ
เขาชอบกิน
า
คือเวลาเขาจะเติมพลังเขาเป็นไซบอร์ก
่า
ใช่
ปกติไซบอร์กตัวอื่นเขาจะเติมพลังด้วยน้ำมัน
อ่า
น้ำมัน
อืม
แต่อันนี้เขาจะเติมพลังด้วยโคล่า
อ่
ใช่
แล้วถ้าเขาไม่เติมด้วยโคล่าเขาจะหมดแรงหรือถ้าเกิดเขาเติมด้วยอย่างอื่นเนี่ยเขาจะบุคลิกเปลี่ยนไป
า ใช่ อ๋อเหรออืม
แล้วบางทีเติมดีๆใช้เป็นท่าไม้ตาย
ใช
อ
ด้วย
่
อ่า
ืมอ่ะไหนข้างๆตรงนี้ผมดูตรงนี้ผมเห็นด้วยว่ามันมีต่างจากคนอื่นอ่าเป็น บี เอฟ อย่างที่คุณโจบอก
เหมือน
อ่า
น่าจะเป็น
กัน
อู่ต่อเรือเนาะอ่านะครับ
อันนี้เอาเอาไปว่าไม่มั่นใจแล้วกัน
ที่จริง
อ่าไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
เหมือนจะเป็นรุ่นรุ่นของไซบอร์กด้วยหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อื
อืม
ม
อ่า
แต่ว่าสีตรงนี้คือเป็นสีของไซบอกเขาเลยอ่ะนะ
ใช่สีคือของแขนเขาเลยใช่สองข้างเลยตรงนี้มีสลักชื่อเขาไว้แฟรงกี้
แขนเขาเลยอ่าอ่ะ ครับ
ครับมีสีแดงๆกลืนๆนิดนึง
ไหนเป็นกิมมิกยังไง
อ่าแล้วก็มีดาวตรงคำว่าตรงตรงตัว เค
อ๋ออ่า
อ่า มาตัวต่อไป
มา มาผมบลูยู
โอ้โห
มา
ตัวนี้หลายคนก็ชอบนะ
เฮ้ยผมชอบตัวนี้
ครับ
อ่า
ในกลุ่มของผมชอบที่สุดเลย
อ่ะ ผม
ใช่
เพราะเสียงหัวเราะอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเขาเป็นนักดนตรีประจำเรือหมวกฟาง
รบกวน อืม
อ่า
อ่าดูข้างหน้าก่อนข้างหน้านี่แบบเหมือน เหมือนเสื้อกันหนาวเหรอหรือยังไงสักอย่าง
เหมือนเสื้อกันหนาวเสื้อฮู้ด
เออ
แบบไปดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
เออครับอ๋อก็ไม่ได้มีอะไรมาก
เดี๋ยวนะ ลายสัญลักษณ์แทบไม่ต่างจากตัวตนของเขาเลย
เพราะเขาก็เป็นโครงกระดูกอยู่แล้ว
อ่า ใช่ว่าเขาเป็นกระดูกเนาะอ่าทีนี้ข้างหน้าไม่มีอะไรมากนะครับมาดูข้างหลังเป็นกีตาร์ของเขาอ๋
ครับ เป็นกีตาร์ของเขา
อ่า
อ นะซึ่งกีตาร์เขาเนี่ยดูดีๆนะครับมันก็อยู่ในสัญลักษณ์เขาเหมือนกัน
ใช
อ่า
อ่านะฮะตรงนี้ไม่มีอะไรมาดูชื่อเขา
่ ชื่อของเขา
นี่ฮะ
ตรงตัว โอ ที่สองนะฮะจะเป็นหน้าของเขาเป็นแบบเป็น
อ่า อ่าเหมือน
หัว
ทรงผมแอฟโรของ
หน้า
อ่า
เขาพร้อมหมวกของเขาโอเค
ครับ โอเคนะครับอ่ะอันนี้เป็นหมดเป็นแบบลาย
ลายของกลุ่มหมวกฟาง
ใช่คราวนี้เป็นเป็นเป็นลวดลายธรรมดา
อ่ะ
นะครับอ่ะคุณเดียวคุณเดียวปิดท้ายแล้วกันของผมเอาสีขาวก็ได้
ได้เลย
อ่านะดูซิอันนี้ผมว่า มีความคล้ายกับกับกับลายลูฟี่
ตัวแรกใช่ไหมฮะ
อ่ามาดูก่อนอ่าอันแรกเลยนะฮะเป็นหน้าลูฟี่วิ่งนะครับแล้วก็เขียนว่า Sketcher ไม่ได้เป็นหน้าตัวละครอะไรใดๆนะครับครับสำหรับใครชอบเรียบง่ายไม่ได้ระบุตัวเนาะส่วนด้านหลังอันนี้จะคล้ายกับอันแรกเลย
อืม
อ่าเป็นหมวกลูฟี่
อันแรกที่เป็นลูฟี่อ่าใช่ก็จะเป็น
แต่รู้สึกหมวกใหญ่กว่าไหม
หมวกฟางมันเอามาเทียบสิอ่าหยิบมาเทียบหยิบมาเทียบ
น่าจะใหญ่อ่ะนี่อันนี้นี่ขาวๆใหญ่กว่าสี
ใหญ่กว่า
อ๋
เข้มกว่า
ใช่ไหมอ๋อ
อ อ๋อแบบนี้นี่เองใหญ่กว่าเนาะ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
อ่าใช่ สีนี้จะเข้ม
อืม
ตัวพอตัวเลย
กว่า
อ๋อ
อ่าใช่
ผมอยู่นี่ผมมองไม่เห็นหรอกมองไม่เห็นเหมือนกัน
<laughs> คือตัวเนี้ยมันจะเล็กกว่าและสว่างกว่าหน่อยอันนี้สีเข้มกว่า
อ๋อ
อันนี้บอกก่อนนะว่าทุกตัวตีนี้เป็นไซส์เดียวกัน
อ๋อ อาร์ แอลหมดนะครับอันนี้เป็นเขียนอักษรเอาไว้
ก็คือ L หมดนะฮะ อ่า
อ่า run together อุ้ยผมมองไม่ทันเลย
Friendship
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 for
forever
forever ก็คือมันเป็นมันเป็นคีย์หลักของเรื่องนี้เรื่องของเพื่อนมิตรภาพ
อ่า แปลแปลได้ไหมแปลว่าอะไร
นะครับ แปลเลยครับเชิญ
อ้าว
อ่าเฟอะไรนะ run together
Run together ก็คือก้าวไปพร้อม
วิ่งไปด้วยกัน
กัน
กัน
ให้ฉันอยู่ข้างเธอ
ให้ฉันอยู่ข้างเธอ
นี่ก็ไปตรงๆไง Friendship forever
คุณเดีย
โอเค
เนี่ย
ปิดท้ายครับ
อ่าฝากหน่อยครับ
ครับผม
ตัวสุดท้ายนะครับ โอ้
สีแดงสด
มาทั้งแก๊งเลยนะครับนะครับนี่ครับ
อืม อ๋อ
อ่า ก็คือทั้งทีมหมวกฟางเลยนะก็คือทุกตัว
อ่า
อ่ะไม่ใช่แค่หมวกฟางด้วย เห็นป่ะมี
ไหนเอ่ย
มีซาโบมี
มีรอด้วย
เออ ใช่เพิ่ง
ลอ
อ่า
เห็น อ่าโทษครับ
อ่าครับผม
เออ ประมาณนี้
และทุกๆ
มาครบ
นะครับ
คนนี่จะมีเขาเรียกเป็นตัวเลขที่อยู่ตามเสื้อด้วยเห็นไหมอย่างลูฟี่เนี่ยห้าสิบห้า
อ๋ออ่ะใช่ใช่ใช่
อ่า
อ่าตามตามเสื้อที่เมื่อกี้ที่ก่อนหน้านี้เราดูกันหมดเลยเนี่ยพวกเสื้อพวกเนี้ย
ใช่ใช่ แล้วลายเสื้อสีเดียวกันหมดเลย
อ่านะครับ
อืม
อ่าเห็นไหมเป็นกิมมิคนะครับ
อืม
อันนี้คือสำหรับคนที่ชอบแน่นๆเยอะๆตัวละครเยอะๆแต่ตัวเมื่อกี้สำหรับคนชอบแบบง่ายๆเรียบง่ายเนาะ
ใช่ใช่ ใช่
อ่า
แล้วแต่สไตล์คนชอบนะครับอ่ะมาดูด้านหลังกันเนาะ
ด้านหลังนะครับหมวกเหมือนกัน
ครับ
หมวกอ๋อหมวกอันนี้น่าจะขนาดเท่ากันน่าจะขนาดเท่ากัน
อ๋อเหมือนกันเลย นะครับ
ใช่
ที่อันที่แล้ว
แล้วก็อันนี้ก็เขียนเหมือนกันแต่เขียนด้วยสีอักษรคนละแบบเมื่อกี้ผมลืมให้ดูว่าข้างๆมันมีอะไรไหมอ่ะ
อ่า อ่า run together
เออ
มีตัวเลข
เอออ๋อตัวเลขปกติใช่ไหม
ตัวนี้มีไหม
แล้วฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นคุณคุณเดียวมีอะไรไหม
ฝั่งนู้นไม่ไม่มีเลยว่างเปล่าครับ
อ๋อโอเคไม่ได้มีอะไร
เออไม่มีไม่มีครับไม่มีอ๋อมีนี่ไง
อ่ามีตัวเลข เหมือนกัน
S H C S H C
อ่ะยี่สิบเหมือนกันยี่สิบเหมือนกัน
ยี่สิบเท่ากัน
ยี่สิบเหมือนกันอ่า
อ่าโอเคจบหมดทุกตัวแล้วนะครับสำหรับอ่าใครที่จะตัดสินใจไปวิ่งแล้วก็แบบโหผมว่าคือต่อให้ไม่วิ่งสะสมก็แบบ
ครับ โอ้โหเสื้อ
สวยมากและคือคือถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ยผมแนะนำเก็บให้หมดทุกตัว
อืม
นะฮะสวยมากจริงๆแต่ว่า
คือพี่อาจจะวิ่งสิบรอบเลยเงี้ย
<laughs> แต่ว่าถ้าถ้าไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ก็เก็บแค่อันนี้ก็ได้สองอันนี้ก็สวยใช่ออกกำลังกายได้สวยงามอ่ะต่อมาฮะเรามาพูดถึงเหรียญ
ก็ไปวิ่งออกกำลังกาย เหรียญ
นี่นะครับก็มีสองแบบอ่ะเอามาดูมาชูพร้อมกันเลยคุณโจ
อ่า อันไหนเอาชูอันไหนชูอันนี้ใช่ไหมฮะโอเค
อ่ะ นี่ใช่ ดูนี้ก่อนนะฮะของผมเนี่ยจะเป็นหน้าของ
แป๊บหนึ่งนะ
อ่าทอสันซันนี่เป็
อ่า
อ่
นหัวเรือทอสัน
นะครับทอซัน
า
ซันนี่เป็นสิงโต
ซันนี่เรือใหม่นะครับด้านอ่าเชือกเขาเรียกว่าเชือกไหมจริงๆมันไม่ใช่เชือกหรอกแต่ว่า
สายคล้องคอ
สายอ่าใช้สายนะครับเป็นสีแดงนะครับอ่าแล้วก็ด้านหลังนะครับจะเขียนว่า
Finisher Wonderful
finisher อ่าใช่จะเป็นแบบ virtual run
Virtual Run
นะครับอ่าจะเขียนจำแนกไว้อย่างนี้ต่อมามาดูของน้องโจ
อ่า อ่าอันนี้สายอ๋อตรงนี้ครับพี่ปลายช่วยดูนิดนึงตรงสายเนี้ยจะเขียนไว้ว่ากี่กิโลเมตร
ครับครับ อืม น้ำหนักใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ใช่น้ำหนักครับผมเขียนผมบอกว่ากี่กิโลเมตร
อ๋อ อ๋อ คุณต้องพูดกี่กิโลผมจะได้ชงว่าน้ำหนักใช่ไหมครับคุณน่ะมันไม่โบ๊ะบะเลยอ่ะ
เรา โห
นี่ก็
อืม
ขอโทษ
พยายามเนอะ
ไม่ได้เลยอ่ะต่อต่อต่อคุณโจต่อ
จริง อ่ะนี่คือสี่สิบกิโลเมตรมันหมายความว่าคุณได้วิ่งไปแล้วก็คือเป็นเหรียญที่ได้รับเมื่อวิ่งสี่สิบกิโลเมตร
อ่า อ่า สะสม virtual นี่คือ
วิ่งที่ไหนก็ได้
อ่าใช่คือไม่จำเป็นต้องไปครบสี่สิบไม่ต้องเป็นต้องวิ่งทีเดียวด้วยไม่งั้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
ตาย <laughs> นอนแบบ
อืม
กว่าจะได้เหรียญอะไรเงี้ย
คือแบบให้เราเอาสถิติที่ได้จาก แอปอะไรพวกนี้ส่งให้เขา
อ่า
ก็คือต้องมีแอปด้วยใช่ไหม
ครับ อ่าคือไอ้ตรงรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูในเพจดีกว่าเดี๋ยวผมพูด
ใช
อ๋อ่โอเค
เดี๋ยวผิดแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นการสะสมนั่นแหละเราจะวิ่งวันละหนึ่งกิโลวันละสองกิโลแล้วแต่เราแล้วเราก็เอาเอาตรงเนี้ยไปไปไปแลกเหรียญมาก็จะเป็นลายนี้
ใช่ใช่ ใช่ อืม ส่วนนี้นะข้างหน้าจะเป็นลายจอลลี่โรเจอร์ของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะฮะอ่า
อ่า
ส่วนตรงนี้เป็นสายคาดสีดำ
อ่าดำครับดำ
ดำทะมึนโอเค อันนี้เขียนไว้ว่าห้ากิโลเมตร
อ่าแล้วนี้เป็นทอง อ่า
อ่าห้ากิโลเมตรหมาย
อืม
แต่
ถึงว่า
อันนี้อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าคือวิ่งจริงๆมันมีห้าสิบสิบห้าอะไรพวกเนี้ยผมไม่มั่นใจว่า
อืม ไม่รู้ว่าตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไหม
อ่าใช่นะครับที่ที่มีที่เรามีตอนนี้คือห้า
อืม แล้วก็ ข้างหลังเขียนว่า finisher wonderful one piece แล้วก็เขียนเอ่อ celebration run ก็คือแบบว่าได้วิ่งแบบที่สุดแล้วใช่
Celebration Run อันนี้คือไปวิ่งไปวิ่งวันที่เขาจัดงาน
ใช่
นะครับอ่าประมาณนั้น
อ่า แล้วเหรียญก็มีกิมมิคพิเศษ
อ่าความสามารถมันคือ One Piece ใช่ไหม
แป๊บแป๊บแป๊บเมื่อเหรียญสองอันมาใกล้ๆกันปุ๊บ มันจะ
เฮ้ย
ติดกันได้
นี่คือ One Piece
นี่คือวันพีซของจริง
อ่า มันก็จะเป็นสองด้านอย่างนี้เลยอ๋อ
อ่า
อ๋อเป็นไงล่ะผมว่ามันเป็นกิมมิคที่น่าสนใจ
ลองคิดถึงคุณเล่นแบบ virtual run แล้วคุณก็มาวิ่งจริงอีก
เออ
แล้วเอาเหรียญประกบกัน
ใช่
โอ้โหเท่
ไอ้ยะโอ
ได้สองอันเลย้
ใช่
สุดยอดถ้าผมเป็นแฟนวันพีซตัวยงนี่ผมกรี๊ดอ่ะผม
อ๋อ
อืม
กรี๊ดเลยนะครับคือผมตามอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ
อันนี้ติดได้จริงๆเลยนะเมื่อกี้
ใช่ใช่มันเป็นแม่เหล็กไง
อืม
ใช่
อ่ะแวบแวบ
ใช่
โอ้
เดี๋ยวเราให้ดูมันคือแม่เหล็กนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงมีภาพจับเห็นอยู่แล้วว่ามันคือแม่เหล็กทั้งสองอัน
เป็นแถบอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ครับมันไม่เราไม่ได้เล่นมายากลอะไรใดๆทั้งสิ้นมันติดจริงๆนะครับ
ไม่มี เนี่ยอีกปึ๊บอ่า
อ่า นะฮะแต่มันมันก็มีน้ำหนักอยู่นะมันก็มีน้ำหนักอยู่ใช่ใช่ใช่
แต่ต้อง ใช่มันมีน้ำหนัก ต้องจับดีๆ มันเหมาะเวลาเราแบบห้อยแล้วมาชนกัน
อ่า เออ อ่าห้อยห้อยสองอันได้อย่างนี้
อืม ใช่
แล้วก็ของอย่างนี้อืม
อ่าเป็นแชมป์
อืม
เห็นไหมอ๋อ
แล้วทีนี้เป็นแชมป์
แบบนี้ก็เก๋ๆกันไปนะครับโอเคก็ประมาณนี้สำหรับใครสนใจจะวิ่งนะครับชื่ออะไรครับขอเต็มๆอีกที
ยอด Wonderful One Piece
แบงคอกสองพัน
Bangkok
สองพัน
ยี่สิบ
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 นะครับยังไงก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ให้ทั้งสถานที่วันที่จัดนะครับเพราะว่าเขามีการเลื่อนวันเนาะเพราะว่าช่วงนี้จะติดเกี่ยวกับอ่าใช่เป็นโรคระบาดก็ต้องเพื่อสุขภาพของทุกคนนะครับเดี๋ยวพี่มันจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ว่าตอนนี้เขาไปจัดวันไหนอะไรยังไงแบบไหนอย่างไรนะครับก็ติดตามกันไป
อ่า โควิดสิบเก้า ใช่ อืม คอยติดตามในเพจเรื่อยๆ
ครับซึ่งอันนี้อันนี้ก็ไปวิ่งด้วยแน่นอนเลยครับแต่ว่าก็ต้องดูอีกทีวันนี้ติดงานไหมแต่เชื่อว่าจะเคลียร์งานแล้วก็ไปวิ่งได้อย่างแน่นอนยังไงก็ไปเจอกันได้นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้ด้วยนะครับผมอ่าแฟนๆวันพีซห้ามพลาดจริงๆนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ